กดจิโป้นะ โอ้ย
ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ท่านวันนี้ก็มาให้มาหน้านะ มาเป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมากินข้าวหน้าก่อนสักมื้อหนึง มาวันนี้ก็ยังมีหูจักว่าจะหาพี่เลยได้หาแนวกินนะนะแต่ที่แน่ๆนะเฮาเอามาละ แนวกินเฮานะ เอามาหุงกับมันสิ้นหมูพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอื่นก็จะไปหา บางเธอหาคุจิรอพร้อมนะ หาโง่กับตุ่มรูมมาพร้อมแล้วก็ไปเอาเพิ่งเลย คิดว่าเอาหญ้าเอาเพิ่งมาเฮ้อบ่เลย สบายดีแล้วไหม อ้าว สบายดี <laughs> จิบโง่สบายดีเป็นจิบ <laughs> น่ะตัวนี้ก็มาสบายดีละ มาน้องกีบก็มาน้องกีบก็มาสีตาก็มามานี่ มาไอ้เพื่อกีบมันนี่นะ มาไอ้เพื่อหน้ามันนี่
มาให้
เอาสบายดีเด้อเด้อสบายดีปะลุงก่อน
สบายดี
เอามันนี่ไม่ห้องเห็นเหรอมันนี่
บ่
ครูไปใช้ลูก
ครู ครูไปเติมน้ำมัน
ครูไปเติมน้ำมัน
ขอจบดีคู่ไปเชื่อ
ครูข้าเวีย
ครูคาเฟ่
อืม
เออ วันนี้วันขานไม่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ ลงไปแล้วมีเห็นให้คู่ให้คู่
ในครูไปเวีย
ติดธุระ
ในครูติดประชุม
โง่ตัวนี้ตัวเธอโง่ตัวนี้เฮ้ยเออเออ เออเออ
ไม่แก่บ่
มันละมาบ่เออเออเออมาพี่ นี่นี่
ไปแต่ไม่พี่ตาพ่อจะอื่นแต่บ่
เฮ้ย เออ
อืมลูกครู
เฮ้ย มาได้เออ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 หูดังเออมันใช้ใช้หูดังกินเนาะเอ้า พี่ชีตา พี่ ชีตาจักซื้อดิชีตาเลย
สบายดีสิตา
พี่
เอาใช้ลูกมือหนึ่งปั๊บดูได้
พี่เอาจับมือจับมือดู จับมือ ไป จับมือ นี่ <laughs> เป็นผู้กระพายกองหาคุณจิรอวันนี้นะ พี่เด้ออันเธอมือนะเบิ้งแน่ พี่เด้อ
โคก
โคก โอ้ยตำแจ้ว เราขุดจิรอได้แบบนี้เลย จิรอนี่ แดดหลายมือแล้วจิรอออกหดโขยละ จิรอก็ยังมีสันซ้อนอยู่ จิรอมีสันห้องพี่น้องเลยต้องเป็นนั่นละปีนี้จิรอมีห้อง ท่านฮอนยามอยู่เลย มาคลองน่ะ
ไปหาพ่อใจ มีอยู่
กิโลมีท่านออตเหล่าอยู่
อยู่กลางเล่านะกันออก
ตัวนี้ชื่อ คือละตื้นตัวนี้ ตื้นคือเลิกจะกิบ นี่ตัวแม่ได้มันคิดตั้งกระเด้ออยู่ อืม อ้าว ได้ช่องโต
ในช่องโต๊ะเฮา พ่อน่ะได้แต่โตผู้
เขาบอกเฮ็ดขาวออกเลยนะนี่ อู้ไปให้ก็
มาคลองละกิบ
ไปไป เฮ็ดขาวเลย
เอา นี่ได้ตัวผู้ตัวนี้ นี่โตละ
ได้หลายตัวแล้ว
โอ้หมานี่ก็ต้อง มาคูณ ตัวนี้ก็คูดกินนี่ โอ้ตัวยืน ตัวผู้ ตัวผู้อีกแล้ว ตัวผู้
เป็นวันอยู่
ตัวผู้สองตัว กิบเอา ไม่แล่นไม่ล้มมัน
อ้าวสองตัวบ่
อ้าว นี่
แต่หลังที่ที่
สองโต เอาได้เหรอ เอาเจ้ากระพายแล้วคัดเอาละ เออคัดเอววันนี้นะ กี้คือเห็นกระพาย
โย่
<laughs> ยาละกุจีรอกับพี่น้องเลยเบิ้งพอเบิ้งคลองก่อนแกเอาเส เด้อเพื่อมัดเธอนี่
แม่
แกเอาเสแต่แอวนี่ ยาละขุดกะ อ๋อ โอ้ได้บ่เศร้าโต โอเค ไป ไปให้อยู่ให้กินดีกว่า เดี๋ยวอยู่ให้กินก่อน เอ้ยปิ้งซีหมูนี่นะพี่น้องเลย เสื้อจีรอนะคลิปใช้คีย์แล้วบ่ เอาขึ้นมาใส่ไหม เยอะอันนี้นะ
โคก
อันนี้ดิ
โทย
เออ ตำด้วยหั่น
Panh có con khoaiเลยว่ะ
อะ
แม่นแมวเขาปันก็ปันควายเว้ย
ปิ้งซีนหมู
โอ้ควายตะโก
อ๋อบอดีบอดียา โอ้ บอดีบอดียา มันยังไง อ๋อบอดีบอดียา อ๋อบอดี เจ้าโอวันตี
แน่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 
มันมีนม โบ่งหมุนแม่ อืม ได้ละ อืม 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 มา คงกินเห็ด อันก็คงกินแก้ว แม่มันแตะแล้วแม่
เฮ็ดนี่ปีงกิบยังได้กิน
อ้าวแม่
แนมเราได้กินข้าวนะ
เบียกมันก็มีซำนี้แล้ว ซ้ำมันอยู่ซื่อๆให้นี่ก็บุญนะนี่
นับพอแล้วมาชิปนะ เออ
นะพ่อแต่ว่าลุงถามนะ
อย่างไร น้ำอ่อนแล้ว
ลงลายมือลงลายมือไปทอดชิปเลย
น้ำอ่อนแล้ว
นับโน้หันนับนับโน้นับมือโน้หัน
อย่างไร
แม่เรียบร้อย
อย่างไรสั่งโป๊ะมา
นี่ เฮ็ดเป็นตอนแล้วเลย
แช่น้ำมันอะไรก่อนนะ
เดี๋ยวจะปรุงก่อนมานี่แข็งอยู่ จีรอก็ได้จำนั้นละจีรอ
เออ
ปีงกินกับตำหุ่ง เดี๋ยวปรุงก่อน
จับนะ
เสร็จบ่วงก่อน
มัน
มันหวานแล้วนี่
พอแล้ว
อืม
ไม่ใช่เป็นโง่หลายคนแล้วนี่
จอมจุดเด้
จะใช้น้ำปลาได้มากเลย
แต่หรือมือแต่มือเว้น นี่คือจอมยุทธเด้
ใส่ซอสนำพี่น้องเลย
แต่ละมือแต่ละเว้น ทุ่มเท่เล่ล่าหายกับการบุญไม่น่าหยุด
เพิ่มความหอมเพิ่มสีสัน
เสียงมวยจีน
เพียงม้อยจีนพูนแล้ว
แทงมวยจีนแล้ว
เชื่อแล้วมันจะเข้ม
ตา ตา
นี่ก็จะเข้มจะร้อน
ตกแล้วกิบเอ้ย
เว้น ทุ่มเท่
มาไม่เลย
ล่า นี่คือจอมยุทธเด้
สปิ้ง
นี่คือจอมยุทธเด้
สีปิ้งเพิ่ม
แต่ละมือแต่ละเว้น ทุ่มเท่เด้ได้จับจานบุตรบัญญัติหยุดอยู่
ที่เข้าแล้วแล้วเนอะเขาโอเคไปแล้ว
เย้
แดดจะก็มันเข้า
นี่ได้แล้ว
รถไฟฉันลุงพันธุ์ เอามาเอาอย่าง
นี่ ยังตัวหนึ่งอยู่
ลุกไปแซ่บบุญพอ
นี่ นะครับผม
นี่ได้ซีปิ้งพี่น้อง
ขวดจิโป้แม่เอาหันมา
เดี๋ยวเอาไปปิ้งนะ
เอาสิ จะบอกท่านใช่ เด้อ
โคจิรอกระป๋องละ เอาท่านเชื่อมกี้นี่เฮิมเป็นก่อเฮิมติดก่อนยังระยาง เมื่อละ
แม่เฮ็ดให้อยู่
จิเลอจิรอนะ มีกินบ่ปีกินหมูจ้ะ
กินล่ะ
กินกับจิรอมันก็อิ่มก่อนแหละ
กินก็จะกินอีก
กินกินกินนะฮะ แม่บ่ละ
กลางหน้าได้เลยเจ็ดสิบสองล้านได้ดึกก็หกตัว
เชื่อเชื่อ
แม่ถึงชื่ออยู่กลางหน้าล่ะ
เพิ่มพันนะ
เออ
ก็มีล่ะกบอยู่กลางหน้ามาอึดเพิ่
เรื่องกับผู้ให้
ก็มีเสื้ออีกเธอ
การ
เสื้อละการพร้อม
การคืน
กูเชื่อแต่เก้ากูอยู่ผู้
แต่พี่เยอะเลยกบไปได้พอดีพอดีพ้น สองสองนิ้วปลาย
เสื้อละการก็ได้ละคิด
เนี่ย
ยัง มันหมุนอยู่นี่ มาอาจจะสุกแล้วล่ะ เบิ่งส่งนะ
อ้อมตาดิ
เป็นแซ่บขนาด เป็นแซ่บขนาดพี่น้อง
ลาบูบูลาบูลาบูบู
ยังอยู่ปีนึงนะ
นี่ของกูพี่อยู่เนี่ย ของกูแตะนั่นนี่ กูเอบีกู ตัวเองเอบีกูได้เอบีบางอัน เราเองเรา ไปขอโลก อ่า เมื่อไอปี เมื่อขา อีกอะไรกูฮะ
ก็เยอะก็เยอะอยู่พี่น้องเลย
เยอะก็เยอะ ไปล้างมือกูแล้ว
โอ้ย
เอ๊ะ
มาบ่จังตำ
อืมแซ่บ
เอาใส่เอาใส่ มาซอยเพื่อดอก จะเปิ้นลูกอีกดิ เนาะ
สวยแล้วเราวันนี้นะแม่
ช่วยเดี๋ยวลูกช่วยเดี๋ยวอ่ะ เรียบร้อย
ตำหุ่งก่อน ปรุงก่อน ใส่แป้งนัว น้ำตาล แปลกแปลก ทำโดยมะฮุง
เราก็กินแล้ว เออเตานี่ก็เป็น ฮัลโหลชื่อนั่นแหละ เออเขียนนั่นเป็น นั่น มาเลยมันน้องนั่นมาดีนะ
มาพี่น้องมา ไปไทยเมฆเมฆเก็บกับบกงานมากเลยกินก้อนละจงไว้เถอะนะปิ้งซีนกัน ตำมะฮุ่ง
โชว์อืมไป นี่
ต้องย่างกันเนาะ อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะขอกาจะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เขามีตามรับชมที่คลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้อง